เอา
หน้าเศร้ายังมันยิ้มยังสิว่าเฮ็ดหน้าเศร้า
จักทุกเฮ็ดเนาะ
ผู้ใด
ตัวนี้เด้เฮ็ดตัวนี้เด้เขียว
เฮ็ดสิได้เฮ็ดผึ้งบานติ
อืม
จั่งซี้แต่ว่าดอกมันเฒ่ากว่าตัวนี้หั้นนะมันบ่คือกันซั้นบ่
เขาจะเป็นเสียวซ่านเฮ็ดอีดีเนาะโอ้ยอันนี้ไทยว่าประคองเฮ็ดอีหยังแน่เขาบอกไปบางหนึ่งบ่จักเจาะ
เฮ็ดหน้าเสาเขาอ่ะสิ
อืมเจ้าเขียวอยู่บ้านหยังก่อนเจ้าเขียวอยู่บ้านท่าเรือบ่
สิก็เอาตัวมันแปลกๆติอยู่บ้านท่าเรือ
ข่อยบ่จักเฮ็ดอย่ามาถามหยังข่อย
นี่เด้เฮ็ดอีหยังเนี่ย
เห็ดผึ้งหวานดอกมันน้อยมันก็ได้สี
อืม
ข่อยรู้จักแต่เฮ็ดเพาะ
แตกต่างหมู่
อืมเออบัดเขาว่าเฮ็ดดอกโง่นี่แหละเฮ็ดดอกโง่
นี่ตัวนี้เด้
ตัวใด
ดอกงามๆ
ขอท่อหน่อยก็เอาท่อไปสิ
เอาดอกงามๆซะ
ดึงโด
อ๋อเฮ็ดออกเบิด
อันนี้เฮ็ดดอกงู
เฮ็ดหยังเฮ็ดดอกโง่
อืม
ระงับ
เขาว่าเฮ็ดดอกโง่บ่แซ่บกว่าหมู่
อันนี้จะก็รีวิวดอกตัวมันงามๆ
เขามากินเห็ดเฟือง
อืม
เป็นตาแซ่บ
งามอีซังขี้ได้บ่ขี้ได้
เฮ็ดโอ้เฮ็ดอันนั้นกินเห็ดบด
เออเนาะเฮ็ดบดเฮ็ดปวกเนาะ
สำหรับเห็ดนี่ดอกนี้นี่งามแต่สำหรับเป็นคนนี่งามบ่ <laughs> งามคือกัน
กินเห็ดบดซ้ำหนึ่งหั่นนะแบบ
อืมเอามาแต่ไสนี่
มุ้ยมี เห็นลูกกดวินเข้าป่า
อื
มันสิไปยิงลูกกดไปดีทาง
ม มีดก็เขาเขามีดโลเท่าใดเขาได้ให้นี่
เออดาด่างดอกมุนเบิด
บ่แม่นตัวนี้มันมุนอยู่แล้วอ้าวก็เหี่ยว
ปะเคือ
หลงของไม่ด้วย
อามี
ร้อนบ่ร้อนก็ย่างบ่ได้กินก็นั่งหน่อยหรอก
อืม
บ่ประเภทประเภทเฮ็ด
แล้วสิบ่ผ่าดอกเลยบ่ดอก
เว้าเรื่องประเภทเฮ็ดทุกเฮ็ดข้อยบ่มัก
แกงเบิดนี่บ่แล้ววะ
อืม
แล้วสิบ่ผ่าดอกบ่
เออดอกใหญ่ก็ผ่า
พาแล้ว ว่าแต่เจ้าด่างแล้วหั้นนะเดี๋ยว
ไปดามีนำเจ้ามานี่
โอ้บ่มีไข่ใส่เนาะ
มันสิปาดบ่อนขี้ดินบ่
ผู้หนึ่งคั่วปลา
เอาบาไลก็เห็นแต่ข่อยรับตาอยู่เรื่อยๆ
ของเจ้าหลับตา
หนึ่งคั่วปลาผู้หนึ่งด่างเฮ็ด
อืมเปลี่ยนแล้วว่าฮอดแสนบ่ได้นี่
อิหยังเฮ็ดหั่นบ่
หอเด้อเว้ย
อืม
ฮอดเด้อเว้ย
ของเขาเว้าเอา
มันมันแพ้แน่เฮ็ด
อืมตอนนั้นอาเราไปซื้อนำเขาเต็มกระต่ายแก่เตามีแต่ห้าสิบพันหนึ่ง
ยามละดาหั้นมันสิถูกคันยามมันออกใหม่มันแพะ
เขาหูว่าจะอยาก
ตัวนี้เฮ็ดหยังนี่
เห็ดดอกงู
ดอกโง่
อืม
บัดตัวนี้เด้
ดอกงูคือกันมันติดอกคือกัน
บัดนี้เด้ บัดนี้เด้
เห็ดผึ้งเห็ด
บ่จัก บ่แม่นติ
เห็ดผึ้งนกยูง
แม่นเฮ็ดเผิ้งคือกัน
จะได้ว่าเขาจะรู้ว่ามันเป็นเฮ็ดอิหยังอิหยังนี่
ข่อยเห็นในป่านี่ข่อยก็ว่าเฮ็ดผีเบื่อ
บ่
ตัวนี้เห็ดผึ้งนกยูง
ตินั่น
หั้นแหละจั่งใดจะรู้ตั้งชื่อมันว่ามันเป็นเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้หั้น
อ้าว คนคนเก่าเขาเขาเขาเก็บหั้นเขาก็พาเอิ้น
โอ้
เขาเผาเพิ่นก็เอิ้น
เจ้าเจ้าเสื้อเขียวถือ
เขาพาเอิ้น
เขาก็เอิ้นนำเพิ่น
เสื้อเขียว
อันนี้นี่เห็ดผึ้งหางแตนตัวนี้
เนาะ
อืม
แม่
แต่ก็มี
เห็นบ่นี่หางแตน
เนาะเราล่ะบ่จักชื่อเนาะเว้าดิเว้าเรื่องไปหาเนาะหา
ข้อยยังบ่จักส่วนหลายข้อยรู้แต่ว่าเฮ็ดผึ้งแต่มันตัวใดเฮ็ดผึ้งอิหยัง
ข้อยเซียนเห็ดเดะนี่
เนาะ
นี่เห็ดผึ้งบานตัวนี้
จะหวานจะขม
อันนี้
กินเฮ็ดดินเฮ็ดทานนะคือเขา
ตัวนี้เห็ดผึ้งนกยูง
ได้ยินตอนนี้นั่นเจ้าหน้าตาเป็นยังไง
เฮ็ดดินเฮ็ดทานมันก็ดำๆจริง
เห็ดดินเห็ดถ่านเห็ดถ่านเห็ดถ่านเห็ดกับ
ปิ่นประสงค์ขาเลย
แต่ม่วนอีหลีเว้ยเขาไปเก็บ
เว้าใหม่เบิ่งเขียวเห็ดมีเห็ดอีสังแหน่ประเภทเห็ดเบิ่งว่า
อันเฮ็ดแดงๆอันเฮ็ดอีหยังไง
นี่เห็ดอะหมากตัวนี้เห็ดผึ้งบานหัวดอกจนมุน
อืม อืม สิได้เห็ดหน้างัว
ใช่เฮ็ดหนังงัว
นี่ได้เห็ดหน้างัว
หน้าบ่คืองัวจะได้ยังว่าเห็ดหน้างัวเนาะห่าเอ้ย
เห็ดหน้างัว อันนี้เห็ดผึ้งนกยูงคือนกยูงใช่บ่
เออคืออยู่ดอกเนาะตัวนั้นเนาะ
เจอเฮ็ดเฮ็ดตีนแตกโอ้ย
เป็นจองไว้อยู่
ว่าเห็ดผึ้งขาได้ดิ
เออ
เห็ดขาแตก
เอาหม้อในตี้น้ำนี่
เฮ็ดตีนแตกมาเยอะมากแต่
อืม บ่เป็นตาบ่อยากเนาะเห็ดตีนแตกเห็ดแข้งลายผะว่า
กิน
เห็ดหน้างัว หาเห็ดปวงข้อยกินอยู่
อืม
เพราะว่ามันแซ่บอยู่เห็ดปวงหั้น
มันเป็นตาม่วนเด้เขาไปเก็บ
เฮ็ดตีนแตกเลย คนอยู่ในบ้านนี่กินเฮ็ด
เมื่อบ้านมื้ออื่นชวนอาไปหาก็บ่ทันดอก
เฮ็ดผีเบื่อ จะได้ฟังแต่ข้อ
เมื่อสวยเด้อ
กรุณาเก็บถุงยางด้วยนะครับ
เห็ดผึ้ง
อย่าให้มันช้าทรายนะ
ฉันยังไม่ได้ใช้